สวัสดีครับ ตำรวจบ้านชาแนล ขอรายงานตัวครับ มื้อนี้ก็สิมาเปิดราคางัว ให้แบ่งปันให้พี่น้อง ไปเลี้ยงซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับนี่ครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ พี่น้องก็ เบิ่งแล้วก็จำดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับงัวตัวสิมาเปิด ราคามื้อนี้ก็มีอยู่ สามตัวแล้วพี่น้องเนาะ นี่ครับ ตัวแรกนี่ก็เป็น งัวผู้งัวผู้น้อย อายุก็แปดเดือนกว่าๆเก้าเดือนนี่แหละครับ ซึ่ง เป็นลูกไส้ของนี่ละแม่บดเขาเหย้านี่ละพี่น้อง งัวตัวนี้ก็ เป็นลูกไส้ เค เอฟ หกแปดพี่น้อง เสียอย่างเดียวบ่ได้เฮ็ดเขา สีมันก็ผ่านอยู่เด้พี่น้องสีมัน ผมเปิดไว้ในราคา สามหมื่นบาทนะพี่น้อง ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันเป็นงัวผู้คือกัน งัวผู้น้อยตัวนี้ก็ เกิดมือเดียวกันกับงัว ผู้น้อยตัวเมื่อกี้นะพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เปิดราคาไว้สามหมื่นบาทคือกัน พี่น้องครับ มัน อยากย้อนเสียงอย่างน้อยนะครับเนาะผมก็ที่ ขออนุญาตเข้าไว้ในคอกงัวนะพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ ภาพมันอาจจะ ลึบลับลึบลับแน่ ครับนี่พี่น้องครับนี่ งัวน้อยตัวที่สองนะครับนี่นี่ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกไส้ของเจ้า กาเลตเคหกแปด เกิดพร้อมกันนะครับเกิดพร้อมกันครับ กับอิดกับตัวนี้พี่น้องนี่ นี่ เป็นไงครับพี่น้องถ่าย ถ่ายไงพ่อพี่น้อง นี่ครับ ลูกไส้ เคหกแปด ซึ่งมันก็ได้เก้าเดือนแล้วครับนี่พี่น้อง เก้าเดือนแล้วล่ะ แข้งขาดีครับพี่น้องหนังหนาตาใหญ่ หลังตรง บ่มีตำหนินะครับบ่มีตำหนิเล็บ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  บ่มีตำหนิ ความสูงก็ประมาณร้อย ยี่สิบ เจ็ดบวกนะพี่น้อง ไปหาร้อยสามสิบนะพี่น้องบ่ได้วัดจักเทียแต่ว่ากะเอาด้วยพี่น้องเด้อ กะเอา เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้นะพี่น้องเนี่ยคุ้มฝูงได้ ผู้ใดมีงัวไทยหลายๆกะ ซื้อไปเก็บไว้พี่น้อง ซื้อไปเก็บไว้ เอาไว้ถ้าคุ้มฝูง ผมห้องไว้ก็ สามสิบพี่น้องสามหมื่น ต่อเอาพี่น้องต่อเอา ท่านซื้อสองตัวเนี่ยก็ สิมีส่วนลดให้อยู่พี่น้องส่วนลดหลายอยู่ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ ลูกไส้ของกาเลสเคหกแปดคือกันตัวนี้ออกมือเดียวกัน ผมทับมือเดียวกันมันออกมือเดียวกันนะพี่น้อง ปันลูกฝาแฝด เพราะสีตัวนี้มันก็สี แดงล้วน ตัวผ่านๆมานะครับมันที่มีดำปนแน่ ความสูงก็ที่ท่อๆกันนะพี่น้องสูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดบวก ไปห้าร้อยสามสิบ เปิดไว้ก็สามสิบคือกันพี่น้อง ต่อเอา ถ้าซื้อสองตัวก็ลดได้หลายอยู่พี่น้องลดได้หลาย อีกตัวหนึงครับนี่ สาวท้องแรก นี่สาวท้องแรก เขาแต่งมาให้แล้วเด้อพี่น้องเขาแต่งมาให้แล้ว ตัวแดงๆนะครับตัวแดงนะครับ ตัวแดง สาวท้องแรก เปิดไว้ หกหมื่นห้าพี่น้อง ว่าทองได้ไหนพี่น้อง ทองกับ เจ้าเคฟสามหนึ่ง ซึ่งตัว แม่สาวตัวนี้เนี่ยเป็นลูกสาวของ เจ้าโรเบิร์ตพี่น้องเจ้าโรเบิร์ต วาย แซด สองหนึ่งห้า เจ้าโรเบิร์ต นี่พี่น้องนี่ ห้องไว้ หกหมื่นห้าพี่น้องหกหมื่นห้า แข้งขาดีครับรับประกัน ท้องนี่ก็รับประกันด้วยครับพี่น้องท้องรับประกันท้องประมาณ สี่เข่าสี่เดือนแล้วครับสามเดือนกว่าๆแล้ว ผู้ใดอยากได้ก็ เอาหมอมาเลยครับมาเศร้าเอา ว่าท้องแท้หรือท้องปลอม พี่น้องอยากได้ก็โทรมาเลยนะครับเด้อเบอร์ขึ้นไป เริ่มต้นนะครับ ครับนี่ครับ พี่น้องอยากได้โทรมาเด้อครับเด้อ ประกันให้ครับในประกันแข้งขาให้บ่มีขาทกขาถอน ดูคาง บ่มีสุด เล็บดี นมดี บ่มีติง นมสีหัว เป็นงัวที่หลังตรงดีครับนี่ครับอยู่กับแม่มันนะครับใหญ่กว่าแม่เลยพี่น้องนี่ เป็นสาวท้องแรกครับนี่ ลูกสาวเจ้าโรเบิร์ต วาย แซด สองหนึ่งห้า นี่ก็น้องไส้เพิ่นน้องไส้เพิ่นนี่ก็ เปิด สามหมื่นพี่น้องสามหมื่น อืมพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ นี่ครับเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์ครับเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์คุ้มฝูง สำหรับผู้ที่มีงัวไทย หลายๆตัวเอาไปคุ้มฝูงได้ครับ นี่ครับ มาแล้วครับนี่นี่นี่ มักหยอกครับงัวตัวนี้มักหยอกมักขี่เลนครับนี่ เบิ่งครับหน้าตาครับหน้าตาเนี่ยโอ้ย คือกับพอเป๊ะเลยครับนี่ เจ้ากาลิต เค เอฟ หกแปดนี่ นี่ครับนี่ งามบ่พี่น้อง เบิ่งถ่ายเด้อพี่น้องเบิ่งถ่าย ถ่ายโอ้ยปั่นหมู หมูสามร้อยลูกก็บ่ปานละพี่น้องนี่ นี่หนังหนาทรายไง ประกันแข้งขาให้พี่น้องกันแข้งขาให้ นี่แม่เพิ่นกับมักหยอกคือกันนี่ นี่ครับงัวน้อยสองตัวเนี่ยพี่น้องนี่นี่นี่สองตัว ตีไปตัวละ สามหมื่นพี่น้องซื้อไปสองตัวลดให้หลายครับพี่น้อง กับอีกแม่หนึ่งก็คือนี่ครับแม่สาวสาวท้องแรกประกันท้อง ครับนี่ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อนี่ แม่ลูกอ่อนนี่ครับ มีภาพไปเบิ้ง แม่แดงโบ๊ทเพิ่งคลอดลูกได้ หนึ่งวัน ที่ผมบอกไปฮอดตั้งแต่คลิปก่อนๆผมแล้วครับว่างัวมันท้อง มันสิออกลูกแล้วครับนี่ครับมันออกแล้วครับนี่ เป็น งัว ลูกแรกเลยพี่น้องนี่งัวลูกแรก อันนี้ก็เปิดราคาคือกันได้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็บอกพี่น้องไว้ก่อนว่างัวตัวนี้มันมีนมติง มันมีนมติงเด้อพี่น้องเด้อนมมันที่มีอยู่หกหัว แต่ว่าหัวหาหัวหกหัวน้อยๆเองดอกว่ากับบ่ใหญ่ปานใด ก็บอกพี่น้องไว้ว่ามันมีนมติง ลูกก็เป็นตัวผู้พี่น้องลูกมันก็เป็นตัวผู้ ลูกก็เป็นลูกไส้ของ เคฟ สามหนึ่ง ลูกไส้เคฟสามหนึ่งครับ อายุหนึ่งวัน อายุหนึ่งวันได้อพี่น้องเด้อ ออกเมื่อวานนี่แหละครับพี่น้อง ออกเมื่อวานนี้นี่ เค เอฟ สามหนึ่ง อนาคตพ่อพันธุ์ พ่อคุมฝูง ท่านใดอยากได้ก็ ตัวนี้ผมมีราคาบอกเด้อพี่น้องเด้อ ผมมีราคาบอก ให้โทรมาครับหลังไม่หลังไม่ตัวนี้หลังไม่ท่านอยากได้ก็ บ่ว่ากันครับ ผู้ใดรับได้ก็เอาครับเพราะว่าแจ้งไว้แล้วว่าตัวนี้มันมีนมติง นมติง นมติงกับบ่มีปัญหาหรอกครับการสืบพันธุ์งัวก็ เห็นตั้งแต่มันออกลูกมาอย่างดีนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ออกมาครับ แข็งแรงสมบูรณ์ อายุหนึ่งวัน ลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่ง อนาคตพ่อพันธุ์ ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาหลังไม่เด้อพี่น้องเด้อ โทรมาครับโทรมา ตำรวจบ้านก็มีง้อมาเปิดราคามื้อนี้ก็ มีอยู่ หนึ่งโคม กับ สาม สามตัวซึ่งเป็นง้อผู้น้อยสองตัวแล้วก็ง้อทองอีก ตัวหนึ่งพี่น้อง ซึ่งเป็นง้อของ ตำรวจบ้านเองนี่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้ไปทาย ของคนอื่นเนาะ ทายของเจ้าของนี่ละก่อน ขายของเจ้าของก่อน นี่ครับ ง้อผู้น้อยครับพี่น้อง อนาคตพ่อพันธุ์ พ่อคุมฝูง อายุเก้าเดือน ลูกชายของเจ้ากาเลตเชฟหกแปด งามบ่พี่น้องงามบ่ ห้องไว้สามหมื่นเนี่ยพี่น้องนี่ ประกันแข้งขา เบิ้งไทยครับเบิ้งไทยพุ่นครับไทยผมว่ามันหมูสามร้อยโล บ่ปาน บ่เคยเลี้ยงหัวอาหารจักเทียเลยครับหัวหน่อยซุ่มนี่ กินยาอย่างเดียว แต่ว่าอ้วนครับพี่น้อง กินยาอย่างเดียวก็อ้วนครับเบิ้งดากเบิ้งดาก ดากตูนตูนครับ นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ห้องไว้สามหมื่น ถ้าเอาสองตัว ลดพิเศษ ตัวนี้ก็เอื้อยมันนะครับเอื้อยมันตัวนี้ท้องครับท้อง ท้องแล้ว ท้องกับ เชฟสามหนึ่ง สี่เดือนนะครับ สาวท้องแรก เจ้าของก็เป็นลูกสาวของ โรเบิร์ต วาย แซด สองหนึ่งห้าเจ้าโรเบิร์ตเนี่ยพี่น้อง นี่สาวท้องแรกเด้อเนี่ยเด้อนมดีครับตัวนี้นมดีนมสีหัว เมืองดากครับดาก แดงโบดครับผม อวัยวะเพศเพิ่นก็ เป็นขวยปูแล้วครับใหญ่ออกลูกง่ายครับง้อซุ่มนี่ หลังนี่ว้ายวานไม้กระดาน นอนได้สองคนแล้วครับ นี่ง้อน้อยก็ได้ ปันไม้กระดานพี่น้องไม่ปันไม้กระดานนอนได้ ดากปันดากหมู นี่อนาคตพ่อพันธุ์พ่อคุมฝูง สามหมื่นบาทพี่น้องสามหมื่นบาท นี่อีกตัวหนึ่ง งามบ่พี่น้องงามบ่ อนาคตพ่อคุมฝูง สามหมื่นบาท ถ้าซื้อสองตัวก็ลดให้เด้อพี่น้องเด้อลดพิเศษให้อยู่ สนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมา สำหรับคอมเมนต์ที่ เป็นคอมเมนต์ว่าเสียงมันดังค่อย ผมก็คือว่านะครับโทรศัพท์มันก็ราคาบ่แพง เสียงมันก็อาจสิบ่เข้าหลาย ไม่เน็ตกับบ่มีคือเพิ่น ก็เลยเสียงก็ได้เท่านี้แหละครับ ก็ได้ห้องเอาตะโกนใส่เอา เสียงก็เลยเป็น บางที่ก็สิขาดขาดหายหายได้พี่น้องเด้อ สำหรับ ผู้ที่คอมเมนต์ว่าเสียงมัน บ่เข้าเสียงมันดังค่อย บ่ใครได้ยิน พี่น้องก็อดฟังเอาละพี่น้องอดฟังเอา เพราะว่าคอกงัวของเฮาก็เป็นคอกงัวบ้านๆขายแบบบ้านๆครับ อยู่แบบบ้านๆ ราคาก็ต่อกันได้เด้อพี่น้องเด้อ แม่สาวใหญ่นี่ก็หกหมื่นห้า บ่าวน้อยนี่ก็ สามหมื่น ตัวนั้นก็สามหมื่นกันยกคู่นี่ก็ลดได้หลายเลยพี่น้อง ยกคู่ลดได้หลาย ส่วนการ ส่งนั่นก็ ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเด้อพี่น้องเด้อ ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล สำหรับผู้ใดมีรถมารับเอง ก็คุยกันนะครับค่ารถค่าลาก็คุยกันที่หลัง ไม่มีปัญหาครับบอกกันได้คุยกันได้ ตกลงกันได้ อยากได้ก็มาเอาครับพี่น้องครับ ผู้ทั้งอยู่ไกลอยู่ไกลก็มาเอา อนาคตหนุ่มน้อยครับนี่อนาคตหนุ่มน้อย คุ้มฝูง มีใบมีหลอดครบ นี่ อายุเก้าเดือน ซื้อสอง ลดได้หลายพี่น้องซื้อสองตัวลดได้หลายถ้ายกไปถึงสามตัวนี่แห้งลดได้หลายพี่น้องนี่ คอกบ้านๆได้พี่น้องเด้อขายแบบบ้านๆส่วนแม่สองแม่นี่ขายบ่ได้หรอกพี่น้อง เก็บไว้เฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกโย ต่อไปในอนาคต เพราะว่าเพิ่นให้ลูกดีพี่น้องเพิ่นให้ลูกเก่ง ขนาดเป็นงัว เท่าบดก็เพิ่นก็ให้ลูกสีแดงนะพี่น้องเป็นลูกเพิ่นนะแดงจึ้งครึ่งนี่พี่น้องนี่ พี่น้องลูกเพิ่นได้นี่แดงครับแดงแดงดี งัวเท่าโบดนะครับเอาไว้ยาเพศเพิ่นก็สีดำเนาะ ใบหูก็ดำ หน้าขาก็ดำ มันก็สิมี จุดเด่นของเพิ่นก็คือ เป็นงัวเขาดอครับตัวนี้มันเขาดอน้อยนึง ลูกก็เพิ่งได้สองตัว ตัวที่สามก็อยู่ในท้องนะครับ มันเขาดอซื่อๆอีตัวนี้ก็เลยนุ่มหน่อยนี่ก็เลยได้คือแม่นี่ ได้คือแม่เขาก็ดอคือกันกับแม่ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อออกไปข้างนอกจังไรกัน เพราะว่าข้างในมัน โดนแล้ว เอาไปเอาบรรยากาศข้างนอกก่อน ขอโทษครับ ภาพมันก็สิอาจคุกคักคุกคักแน่ พี่น้องอยากได้ก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับนี่ หนุ่มน้อยนี่หนุ่มน้อย สามหมื่นบาทนะครับพี่น้องสามหมื่นบาท นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่คู่กันนี่หนุ่มน้อยคือกันนี่ อนาคตพ่อคุมฝูง สามหมื่นบาทนี่พี่น้อง แล้วก็แม่สาวท้องแรกครับ หกหมื่นห้าพันบาทนี่ ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลพี่น้อง เบอร์โทรกับเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์เก้าสอง สี่สามห้า หนึ่งสามสองสี่ โทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมา ตำรวจบ้านรับสาย ยี่สิบสี่ชั่วโมงแหละพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปใดก็ได้มาถ่ายคลิป บรรยากาศงัวกินหญ้า นะครับเปิดราคาให้พี่น้องแบ่งปันให้พี่น้องไป เลี้ยง พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลก็เบิ่งคลิปแล้วก็ โทรมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ได้ก็โทรมา นี่ครับ ตอนบ่ายๆบรรยากาศตอนบ่ายๆ เอาหญ้าให้งัวกิน ใช้โอกาส เปิดราคางัวนำ เห็นไหมครับพี่น้องครับ งัวบด งัวขาวบดครับออกลูกมาแดงป่ะพี่น้อง แดง ครับนี่แม่มัน ออกลูกมากกับแดงครับนี่ เขาบ่จำเป็นที่ไปซื้อหรอกงัวแดงแม่มันน่ะ มันแพง หาซื้องัวบดนี่ งัวขาวบดงัวเท่าบดนี่ครับ ประหยัดต้นทุนไปอีกหลายครับ ประหยัดต้นทุนไปอีกหลาย ช่วงนี้ก็เป็น เงินฝืดๆแต่พี่น้อง อะไรสิพอที่ save ได้เขาก็ save เอา นี่ครับเอาไปคุ้มฝูงพี่น้องเอาไปคุ้มฝูงนี่ นุ่มน้อยเปิดราคาสามหมื่นบาท นี่คู่กันครับนี่ ทับมือเดียวกันออกมือเดียวกันงัวน้อยสองตัวนี่ครับ ตัวนี้ครับ สามหมื่นบาทนี่ ซื้อสองตัวลดให้เด้อพี่น้องเด้อ ซื้อสองตัวลดให้ แล้วก็อีกแน่แม่หนึ่ง แม่หัวโล้นแต่งเขาให้เด้อ ลูกสาว เจ้าโรเบิร์ต วาย แซด สองหนึ่งห้า ท้องสี่เดือน ประมาณนี้พี่น้องท้องสี่เดือนนี่แหละ อำบ่มั่นใจก็มาตรวจท้องเอาพี่น้องมาตรวจท้องเอา ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง เปิดราคาไว้ หกหมื่นห้าพัน บาทส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล เอาได้พี่น้องเด้อ น้องบ้านไก่บ้านไก่ อยากได้ งัวไปเลี้ยงเอาไว้ไว้ กับคุ้มฝูงนี่ครับนี่งัวน้อยนี่เอาไว้คุ้มฝูง กินยาเก่ง บ่เคยเลี้ยงหัวอาหารแต่ว่าก็อ้วน ดีพี่มั่นนะพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง เก่งครับกินยาเก่ง ขนาดไปเลี้ยงหัวอาหารเนี่ยพี่น้องนี่ ถ้าเลี้ยงหัวอาหารที่ซ้ำใด อืม ภาพอาจสิบ่แก้มดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อ โทรศัพท์มันเก่าแล้ว บ่ทันมีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่ ตำรวจบ้านเมื่อนี้ก็ว่างๆก็ได้มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้อง มาเปิดราคาให้พี่ให้น้องแบ่งปันงัวให้พี่ให้น้อง ไปเลี้ยงพี่น้อง นี่ครับ พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ หลังนี่เป็นร่องนะครับพี่น้องหลังเป็นร่องแล้วมัน นอนได้ว่ามันสองคน นี่ เอื้อยกับน้องเลยพี่น้องเอ้ยยกไปรถนี่ ยกไปเลยเปิดราคาให้แล้ว เอื้อยมันนี่ก็หกหมื่นห้า รับประกันท้องให้ท้องครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ส่วนน้องไส้นี่ก็ ราคาสามหมื่นบาท ต่อได้ พี่น้องจะได้ก็โทรมาเลยครับเด้อ โทรมา ศูนย์เก้าสอง สี่สามห้าหนึ่งสามสองสี่พี่น้องเบอร์นี้รับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นอกจากว่าแบตเบิด ก็สิบ่ได้รับแหละพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ